สวัสดีครับนักเรียนวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของทวีปอเมริกาใต้นะครับ ในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นม.3 นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้ก็จัดทำขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์เดิมนะครับก็คือใช้แก้ปัญหาเวลาที่เราเรียนในห้องกันไม่ทันนะครับ สำหรับ วิดีโอนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ทวีปที่3แล้วหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของทวีปยุโรปและก็ทวีปอเมริกาเหนือมานะครับก็จะมาต่อด้วยทวีปอเมริกาใต้นะครับหรือว่าเซาท์อเมริกานั่นเองนะครับ ครับแน่นอนครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันเนี่ยก็ต้องขอกล่าวเหมือนเดิมนะครับว่า ครูไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากที่ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับกล่าวเหมือนเดิมก็ขอให้เตรียมขนมเตรียมน้ำนะครับแล้วก็เตรียมหมอนมาได้เลยนะครับหากง่วงก็พักผ่อนครับสามารถย้อนกลับมาดูหรือว่าหยุดไว้ก่อนก็ได้นะฮะ อ่ะเริ่มกันนะครับทวีปอเมริกาใต้เนี่ยหากเราพูดถึงเนี่ย ครูก็ไม่แน่ใจว่านักเรียนจะรู้จักทวีปนี้ในด้านใดนะครับแต่สำหรับครูเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กเลยเนี่ยแน่นอนนะครับเหมือนอย่างที่เอารูปขึ้นมาในจอนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับเพราะว่าเวลาเรานึกถึง ประเทศในอเมริกาใต้เนี่ยครูก็นึกถึงอยู่2ประเทศหลักๆเลยตั้งแต่เด็กก็คือบราซิลกับอาร์เจนตินานะครับซึ่งขอย้ำก่อนนะครับว่าเวลาที่เราเรียนเรื่องอเมริกาใต้เนี่ยเพื่อความบันเทิงนะฮะขอให้ อ่านออกเสียงคำในภาษาของสเปนอเมริกาใต้เขาเนี่ยด้วยแบบความ ดุดันนิดนึงนะครับเหมือนเวลาเราดูฟุตบอลเนี่ย เวลาเราพากบอลของอเมริกาใต้เนี่ยบางทีบอลยังไม่เข้าประตูเลยนะฮะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าพากแบบว่า go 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 ตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวอร์มากเพราะนั้นในรูปเนี่ยจะเห็นคนแรกเลยนะครับสีฟ้าขาวนะครับ เมสซี่นะครับ เป็นทีมชาติอาร์เจนตินานะครับส่วนอีกคนนึงเนี่ย เนมานะครับแต่ถ้าพากเสียงก็ต้องอ่านว่าเนมานะฮะ อยู่บราซิลนั่นเองเราก็จะเรียกว่าบราซิลนะครับ ก็ไปเถอะครับเข้าเรื่อง ก็เราเรียนเรื่องอะไรของอเมริกาใต้ก็เรียนทุกเรื่องนะครับเหมือนเดิมเลยที่ตั้งสภาพภูมิศาสตร์ว่ามีผลต่อประวัติศาสตร์เขายังไงการเมืองการปกครองเขาเป็นมายังไง เศรษฐกิจ นะครับ สังคมวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของอิทธิพลของอเมริกาใต้ต่อสังคมโลกนะครับ ตัวชี้วัดนะครับที่หลักสูตรได้บอกเอาไว้ก็คือให้สามารถอธิบายทุกเรื่องของทวีปนี้ได้โดยสังเขปนะครับเล่าให้ได้ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเขามีพัฒนาการเป็นยังไงมานะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องเรียนไว้นะครับเรื่องนี้เพราะว่า เวลา ที่เราอาจจะมีแฟนเป็นชาวอเมริกาใต้เนี่ยเราจะได้เข้าใจเขานะครับแบบว่า มีความรักที่ราบรื่นที่ดีต่อกันนะฮะ นะครับ ในหนังสือหน้า142นะครับย่อหน้าแรกนะครับสำหรับทวีปอเมริกาใต้เนี่ยมันก็อยู่ใน ตรงส่วนหนึ่งของโลกที่นักเรียนน่าจะรู้ก็คือแน่นอนครับอยู่ใต้ของอเมริกาเหนือเพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าอเมริกาใต้นะฮะ ถ้าเราซูมกันเข้ามาเนี่ยก็จะมีหลายประเทศด้วยกันนะครับเดี๋ยวครูจะสอนการอ่านชื่อแล้วกัน นะครับ ซึ่งนี่ก็คือบรรดาธงต่างๆธงชาติต่างๆของอเมริกาใต้นะครับหลายๆชาติเนี่ยจะมีธงสีค่อนข้างคล้ายกันนะครับเพราะว่าเขามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาร่วมกันแล้วบางชาติเนี่ยก็อาจจะเคยรวมกันเป็นประเทศเดียวกันมาก่อนแล้วค่อยแยกตัวออกมานะฮะ นะครับ ก็ แน่นอนครับอันนี้อยากให้เน้นไว้เลยนะครับถ้าเราพูดถึงอเมริกาใต้เนี่ยสไตล์เขาแน่นอนครับเป็นลาตินนะครับลาตินอเมริกานะครับซึ่งเราเคยเรียนอเมริกาเหนือมาแล้วเนี่ยเราก็จะทราบดีว่าลาตินอเมริกาเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มสังคมนะฮะมันจะมี2กลุ่มแองโกกับลาตินนะฮะ ลาตินเนี่ยจะต้องมีความสืบเนื่องมากับสเปนหรือโปรตุเกสแน่นอนนะครับมีสไตล์ต่างกันกับแองโกนะครับอย่างที่เคยเรียนไปแล้วถ้าคงจำได้นะฮะแองโกเขาจะเป็นแนวอังกฤษฝรั่งเศสนะครับเป็นยุโรปขาว ส่วน ลาตินเนี่ยจะเป็นสเปนโปรตุเกสที่เป็นยุโรปใต้ตัวเขาจะเตี้ยกว่าหรือว่าสีผิวก็จะไม่ขาวมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอยากให้เน้นว่า ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยประเทศส่วนใหญ่เคยเป็นอาณานิคมของสเปนมาก่อนนะครับด้วยเหตุนี้มันจึงเชื่อมโยงว่าทำไมเขาถึงเป็นสไตล์ลาตินนั่นเองนะครับเพราะว่าเขามีความ สืบเนื่องเป็นเมืองขึ้นกันมาของสเปนนะครับพูดถึงลาตินก็คือต้องสเปนหรือไม่ก็โปรตุเกสซึ่งเป็นยุโรปใต้นะฮะ ทีนี้เนี่ยเราเคยเรียนเรื่องของภูมิศาสตร์ทวีปอเมริกาใต้มาแล้วใน ภาคเรียนที่1นะฮะซึ่ง เราก็จะได้เรียนเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องภูมิศาสตร์ว่าเขามีภูเขาอะไรที่ราบสูงอะไรแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะฮะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเขาก็ได้มีการกล่าวกันว่าเนี่ยจากสภาพที่เป็นทั้งภูเขาที่ราบสูงป่าดงดิบอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าทั้งที่มีความสมบูรณ์ขนาดนี้มีทรัพยากรที่ดีขนาดนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วประเทศในทวีปนี้ก็ยังต้องอาศัยความช่วยเหลือจากภายนอกนะฮะซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยแน่นอนว่าภายนอกเนี่ยก็ต้องหาประเทศที่เป็นมหาอำนาจที่คอยมาช่วยเหลือเขาก็แน่นอนครับข้างบนก็จะเป็นพวกสหรัฐอเมริกาแคนาดาเงี้ยหรือว่าอาจจะขอความช่วยเหลือจากยุโรปนะฮะ ก็เราก็จะมาดูกันว่าทำไมล่ะถึงเขาถึงแบบว่ายังต้องรับความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้อยู่นะฮะ มาที่เรื่องแรกนะฮะ ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อพัฒนาการหรือว่าประวัติศาสตร์ของทวีปนะฮะ ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะ ใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกนะฮะนักเรียนก็คงจำได้ว่า ทวีปไหนเป็นอันดับ1อันดับ2อะไรอย่างนี้เราขอไม่พูดแล้วนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตซีกโลกใต้นะครับเส้นแดงๆที่ครูชี้ไปตรงนั้นมันจะเป็นเส้นที่ตัด เส้นที่ศูนย์นะฮะก็คือเส้นศูนย์สูตรที่เรียนรู้จักกันเองนะครับเส้นแนวนอนเทาๆนะฮะที่สีแดงชี้ไปนะครับ เส้นละติจูดเนี่ย นะครับ หรือว่าละติจูดมันมีหลายเส้นนะครับอันนี้นักเรียนคงรู้อยู่แล้วแต่ว่าเส้นศูนย์เนี่ยเส้นที่0 องศาที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นตัวที่แบ่งซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้นะครับอันนี้ทุกคนทราบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจากในรูปภาพนี้จะเห็นได้ว่าทวีปอเมริกาใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในซีกโลกใต้นะครับเพราะล้ำมาทางครึ่งใต้มากกว่าจะมีส่วนบนๆนิดนึงนะครับที่อยู่ทางซีกโลกเหนือก็จะเป็นพวกประเทศข้างบนพวกอาจจะเป็นเปรูเวเนซุเอลาโคลอมเบียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับเขตภูมิศาสตร์ที่สำคัญของเขานะครับเขตแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของเทือกเขาแอนดีสนะครับเทือกเขาแอนดีสก็จะอยู่โซนทางตะวันตกที่เห็นในแผนที่เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเทาๆนะครับเทานี่คือหมายถึงว่าสูงมากนะฮะ แล้วถ้าเทาตรงไหนที่มีสีขาวปะๆเอาไว้นิดนึงเนี่ยแปลว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีถึงขั้นเป็นหิมะนะฮะ เทือกเขาแอนดีสเขาบอกว่าเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของทวีปนะครับเพราะว่า มีความยาวที่ทอดยาวขนานลงมากับ ทวีปทางชายฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะแปซิฟิกจะอยู่ทางตะวันตกนะครับส่วนแอตแลนติกนี่จะอยู่ด้านตะวันออกนู้นนะครับอันนี้ทุกคนน่าจะทราบดี นะครับเทือกเขาแอนดีสเนี่ยก็คือเทือกเขาหินใหม่นะครับให้จำไว้ว่าหินใหม่เนี่ย เทือกเขาหินใหม่เนี่ยจะยังคงมีความสูงอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะคล้ายๆกับของอเมริกาเหนือนะครับที่เป็นแนวเดียวกันก็คือเทือกเขาร็อกกี้นะครับถ้าจำได้นะครับแต่ให้หินเก่านี่หมายถึงว่าเหมือนแก่แล้วครับจะเกิดมานานแล้วก็จะโดนกัดเซาะโดนลมพัดอะไรจนกระทั่งความสูงเนี่ยมัน เตี้ยลงไปนะครับแต่ว่าสำหรับแอนดีสเนี่ย หินใหม่แน่นอนครับแล้วเป็นหินใหม่แล้วเป็นยังไงแน่นอนครับว่าเมื่อยังเป็นหนุ่มยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับภูเขาเพิ่งเกิดนะฮะแน่นอนว่าก็เหมือนวัยรุ่นนะฮะยังมีความคึกคะนองร้อนแรงนะครับเพราะนั้นเนี่ย อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดพวกแผ่นดินไหวหรืออะไรเงี้ย ภูเขาไฟระเบิดเนี่ยโอกาสมีแน่นอนครับซึ่งนักเรียนก็ลองไปศึกษานะครับจากประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ยอย่างชิลีเนี่ยเขาก็เคยเกิดแผ่นดินไหวระดับแบบ9ริกเตอร์อะไรเงี้ยนะครับในเมื่อประมาณสัก 50-60 ปีที่แล้วนะครับลองไปดูเอาถือว่าเยอะมาก ความสำคัญของภูเขาหรือเทือกเขาเนี่ยไม่ว่าจะเทือกเขาไหนก็ตามเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแหล่งแร่ทรัพยากรเนี่ยเยอะมากนะครับแร่เงินแร่ทองทองคำอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เทือกเขาแอนดีสเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ก็คือจะเป็นที่ตั้งของอาณาจักรพื้นเมือง นะครับยุคโบราณเลยพวกชาวอินเดียเนี่ยมักจะมาตั้งอาณาจักรอยู่แถบนี้นะครับแถบฝั่งนี้ด้วยนะครับคือจริงๆก็มีกระจายไปทั่วทั้งทวีปแหละแต่ว่าแถบนี้ก็จะเยอะก็อย่างที่ครูบอกนะครับว่า เขตเทือกเขาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแร่ธาตุต่างๆที่นำมาใช้ดำรงชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะกระจุกตัวอยู่ตรงนี้เยอะเพราะนั้นจะมีผลต่อประวัติศาสตร์แน่นอนว่าอาณาจักรโบราณ ในยุคโบราณของอเมริกาใต้พวกชาวอินเดียเนี่ยมักจะมากระจุกตัวอยู่ทางซีกนี้ซะเยอะกว่านะครับ เขตที่2นะครับก็คือเป็นเขตของแม่น้ำแอมะซอนหรือบางคนก็เรียกอเมซอนอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ให้เน้นเลยนะครับว่าเป็นเขตปอดของโลกนะฮะซึ่งคงเข้าใจนะครับเขตปอดของโลกเพราะว่าเขตเนี้ยมันเป็นเขตที่มีแม่น้ำที่ผ่านพวกป่าดงดิบ ซึ่งนักเรียนก็คงเรียนมาแล้วว่าป่าดงดิบของอเมริกาใต้เนี่ยเขาก็จะเรียกมีชื่อ เป็นสำเนียงของสเปนอเมริกาใต้เขานะครับว่าเซลวาสนะฮะป่าเซลวาสนั่นเอง นะครับเพราะนั้นเนี่ยในเมื่อมีป่าเยอะ ก็แน่นอนครับว่า อากาศเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าเหมือนต้นไม้เยอะมีก๊าซออกซิเจนเยอะอะไรเงี้ยคือแล้วป่านี้ก็มีขนาดแบบว่า หลายอยู่นะฮะเป็นแบบว่าถ้าโลกเรามี100ส่วนก็คงจัดได้ว่าเป็นระดับ1ส่วน2ส่วนจาก100นั่นแหละคือถือว่าเยอะเพราะนั้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นเขต ออกซิเจนลมหายใจที่สำคัญของมนุษย์ได้เลยนะครับในสภาวะที่โลกเรากำลังเผชิญกับพวกมลพิษต่างๆเนี่ยถ้ายังรักษาป่านี้ไว้ได้แปลว่าโลกเราก็ยังพอจะรับไหวอยู่นะฮะ ซึ่งแม่น้ำแอมะซอนก็จะเป็นแม่น้ำที่ผ่านบริเวณป่าดงดิบเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงที่ในแผนที่แล้วเห็นสีแดงๆเหลี่ยมๆนะฮะตรงนั้นคือเขตของแอมะซอนนะครับซึ่งลากยาวกว้างมากนะครับ แม่น้ำนี้เราคงรู้นะครับยาวเป็นอันดับ2ของโลกรองจากแม่น้ำไนล์ในแอฟริกานะครับ เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเป็นเขตปอดของโลกนั่นเองนะครับคือถ้าขาดไปเนี่ย การหายใจอะไรต่างๆเนี่ยโลกเรามลพิษมลภาวะก็คงเยอะมากนะครับ เคยออกโอเน็ตนะครับขอให้เน้นไว้ด้วย คำถามนะฮะ สภาพภูมิศาสตร์ของอเมริกาใต้ที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่เนี่ยมีอิทธิพลต่อพัฒนาการหรือประวัติศาสตร์ของทวีปอย่างไร ก็อย่างที่ครูเคยยกตัวอย่างไปนะครับว่าอย่างเทือกเขาแอนดีสเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งแร่แหล่งทรัพยากรซึ่งอยู่ทางตะวันตกเนี่ยก็จะดึงดูดทำให้ พวก คนกลุ่มต่างๆเนี่ยมาดำรงชีวิตอยู่ในบริเวณแถบนั้นซึ่งเป็นแถบตะวันตกของทวีปนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยโยงไปถึงประวัติศาสตร์ได้ว่า พวกอาณาจักรโบราณชาวอินเดียทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะมาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณทางตะวันตกของทวีปซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรืออาจจะพูดก็ได้ว่าแม่น้ำแอมะซอนเนี่ยเขา เป็นเขตป่าเป็นเขต แม่น้ำซึ่งอาจจะทำให้คนในทวีปนี้ก็ใช้ประโยชน์หรือประกอบอาชีพพวก การจับปลาขายอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเนี่ยคือการโยงกันมา ข้อใดกล่าวถึงแม่น้ำแอมะซอนได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็แน่นอนครับป่าดงดิบที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ส่วนแหล่งแร่เหล็กถ่านหินนี่อุตสาหกรรมนี่อย่างนี้ยุโรปแน่นอนนะครับทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะนี่ควรจะไปอยู่ใน ออสเตรเลียก็ได้นะครับพูดถึงเรื่องแกะนะครับแล้วก็ทุ่งข้าวสาลีข้าวโพดนี่เรารู้กันดีว่าเป็นอเมริกาเหนือนั่นเองนะครับตัดทิ้งไป ที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอนเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำกว้างใหญ่ที่สุดในโลกปริมาณนู่นนี่นั่นโอเคโจทย์ก็ยาวมากนะครับลองอ่านดูนะฮะสรุปได้ว่าจากข้อความที่ยกมาที่ราบลุ่มแม่น้ำแห่งนี้สำคัญต่อชาวโลกอย่างไรนะฮะ ก็ครูก็บอกไปแล้วว่าเป็นเขตที่เพิ่มความชุ่มชื้นและออกซิเจนให้กับอากาศนะครับ ส่วนเรื่องของเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่อะไรนี่ไม่น่าใช่นะฮะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เขาคงไม่ไปหรอกครับป่าดงดิบที่ยุงเยอะขนาดนั้นนะฮะแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการถูกอนาคอนดากับปิรันย่านะฮะเอาไปจับกินเป็นอาหารเนี่ยก็คงนอนเที่ยวที่อื่นดีกว่านะฮะอย่าไปเที่ยวเลย ต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูที่หน้า143นะครับภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ของทวีปอเมริกาใต้นะครับว่าประวัติศาสตร์เขาเป็นยังไงนะฮะ แน่นอนครับว่าชาวยุโรปเนี่ยคงไม่ใช่พวกแรกที่เข้าไปอยู่ในทวีปนี้นะครับเพราะว่ายุโรปก็ควรจะอยู่ยุโรปนะฮะอเมริกาใต้เนี่ยเขา คนพื้นเมืองจริงๆแน่นอนจะเหมือนกับอเมริกาเหนือนะครับก็คือชาวอินเดียน หรือที่เด็กๆเราเรียกว่าอินเดียแดงนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะสร้างอยู่ในเขตความเจริญเขาจะอยู่ในเขตตะวันตกของทวีปซึ่งครูก็บอกไปแล้วว่าเพราะว่าเขตตะวันตกมันจะเป็นเขตเทือกเขาแอนดีสเป็นเขตภูเขาที่มีแหล่งแร่นะฮะ คืออินเดียเนี่ยเขาจะมีหลายพวกนะครับ คือคำว่าชาวอินเดียเนี่ยก็คือจะเกิดจากการที่ว่า เป็นคำที่ตั้งขึ้นใหม่จากการที่พวกยุโรปเข้าไปแล้วคิดว่าตรงนี้เป็นประเทศอินเดียก็เลยไปเรียกเขาว่าชาวอินเดียนั่นแหละจริงๆแล้วเราจะเรียกเขาว่าอะไรจริงๆเขาอาจจะมีชื่อของเขาก็ได้แต่ศัพท์ทุกวันนี้เขาก็เรียกว่าชาวอินเดียเพราะเหตุนี้นะครับ อินเดียมีหลายเผ่าหลายพวกนะครับตีกันรักกันบ้างตีกันบ้างแต่ว่าพวกที่ถือว่าดังแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ ของบริเวณที่เขาอยู่ในอเมริกาใต้นี้ครับก็จะเป็นอินเดียนเผ่าที่เรียกว่าอินคานะครับอินคาบอกแล้วว่าเวลาอ่านสำเนียงอเมริกาใต้นะครับเวลาไปสอบเนี่ยต้องแบบว่าอยู่ในใจเลยนะครับอย่าอ่านนิ่งๆครับมันจะหลับเอานะฮะ อินคานี่ ถ้าอยากไปเที่ยวอยากไปสืบประวัติเขาเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยไปได้บริเวณทุกวันนี้ที่เป็นประเทศเอกวาดอร์เปรูโบลิเวียและชิลีอาร์เจนตินาพวกนี้นะครับซึ่งไปแถบตะวันตกนะครับไปตรงแถวเทือกเขาแอนดีสเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกกันแล้วว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นตรงนั้นมันเป็นแหล่งแร่นะฮะ สำคัญยังไง บริเวณ ที่ของอินคาเนี่ยเขาจะมีการตั้งแบบว่าก่อสร้างเมืองลับแลนะครับซึ่งแบบอยู่บนภูเขาอะไรเงี้ยนะฮะยังไม่โดนทำลายนะครับ ก็สันนิษฐานหลายอย่างอาจจะเป็นไว้หนีภัยหรือว่าจะใช้บูชายันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับลองไปอ่านดูมันมีหลายอย่าง เมืองนี้นะครับขอให้เน้นไว้เลยนะครับ เมืองถ้าอ่านแบบภาษาไทยง่ายๆนะฮะมาชูปิกชูนะครับอยู่ประเทศเปรูนะฮะ แต่ว่าครูจะให้โค้ดลับไว้นะครับ เป็นโค้ดลับที่ให้มาตลอดนะครับเวลาอ่านบอกแล้วว่าอย่าอ่านแบบธรรมดานะครับเพราะเมืองนี้สำคัญจนขนาดออกโอเน็ตมาแล้วนะฮะ เวลาอ่านนะครับ มาชูปิกชู อยู่ประเทศเปรูนะครับนี่คือการอ่านที่ถูกต้องนะครับ ต้องลงท้ายเสียงให้มันยาวหน่อยนะครับแล้วก็ตัวควบกล้ำเนี่ยต้องชัดเจนนะครับเป็นอเมริกาใต้นะครับไม่ใช่ลองไปเปิดบอลดู มาชูปิกชูนะฮะแล้วแต่ครูก็เสียงยาวได้แค่นี้นะครับเราก็ลากยาวๆหน่อยชูอะไรก็ว่าไปแล้วก็อยู่ประเทศเปรูนะฮะรู้ก็ยาวๆหน่อยนะครับยาวไปเลยนะครับก็เวลาสอบก็ ไม่ต้องบอกเพื่อนนะฮะให้คิดในใจพูดในใจเอานะครับ สำคัญยังไงก็ตรงที่ว่าได้รับเลือกเป็นมรดกโลกเลยเมืองนี้แล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ1ใน7สิ่งของมหัศจรรย์ยุคใหม่นะครับ โอเคครับก็ผ่านนะครับ ทีนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยในยุคที่ยุโรปเนี่ยเริ่มเดินเรือแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้ก็จะว่าจะมีคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนำมาเจออเมริกาอะไรก็ว่าไปมีหลายคนนะครับ ในที่สุดครับสเปนก็บุกเข้ามาตรงแถบอเมริกาใต้ซึ่งอินคาเขาก็มีพลังมีอำนาจอยู่และแน่นอนด้วยอาวุธที่มันต่างกันนะครับปืนกับพวกหอกดาบอะไรเนี่ยมันคงสู้กันไม่ได้นะครับในที่สุดสเปนก็สามารถเอาชนะอินคาได้นะครับบุกทำลายซะเยอะเลย แล้วก็ มีการจับ พวกชาวพื้นเมืองนะครับชาวอินเดียนที่เป็นพวกเผ่าอินคาหรือว่าเผ่าอื่นๆเนี่ยที่เป็นเผ่าเล็กๆเนี่ย มาแบบว่าบังคับให้เข้ารีดนะครับถ้าลองไปอ่านประวัติดูเข้ารีดนับถือศาสนาคริสต์ถ้าใครไม่ยอมก็อาจจะถูกเผาตายทั้งเป็นอะไรเงี้ยได้นะครับทำให้ช่วงนี้จำนวนของชาวอินเดียนที่อยู่ในอเมริกาใต้เนี่ยลดน้อยลงไปทั้งแบบว่าตายมั่งป่วยมั่งจากโรคที่ชาวยุโรปมาให้อย่างเงี้ยนะฮะ สเปนเนี่ยสามารถเอาชนะเผ่าต่างๆได้ทั้งในส่วนอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้นะครับก็เนี่ยจุดที่เป็นสีแดงๆเนี่ยก็จะเป็นเขตที่ตั้งที่ สเปนมาตั้งเขตอิทธิพลในทวีปนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสีน้ำเงินเล็กๆนะครับตรงขอบตะวันออกเนี่ยซึ่งทุกวันนี้จะเป็นแถวประเทศบราซิลนะครับอันนี้โปรตุเกสเขา จะมาตั้งเอาไว้นะครับจะเป็น เมืองขึ้นของโปรตุเกส นะครับมันก็จะมีเหตุที่ว่า ทะเลาะกันระหว่างสเปนกับโปรตุเกสนะครับตอนแรกเนี่ยสเปนโปรตุเกสเขาจะเป็น2ชาติแรกอยู่แล้วขอให้นักเรียนรู้ไว้เลยว่า2ชาติแรกที่เป็นยุโรปแล้วมาเริ่มเดินเรือล่าอาณานิคมเนี่ยแรกๆก็จะเป็นสเปนกับโปรตุเกสนะครับมันถึงเป็นที่มาว่าทำไม โปรตุเกสเนี่ยเขาถึงเป็นชาติแรกของยุโรปที่เข้ามาสมัยอยุธยาเรานะครับ การที่พวกเขาแข่งกันเดินเรือแย่งชิงดินแดนกันเนี่ยก็ทำให้ ในที่สุดก็ทะเลาะกันไงครับ สันตะปาปาหรือว่าโป๊ปเนี่ยก็เลยมีการ ให้มาคุยกันแบบว่าเขาเป็นประเทศที่นับถือคริสต์ทั้งคู่นะเพราะนั้นเนี่ย โป๊ปเขาก็เลยบอกว่าเซ็นสัญญาซะ นะครับ ให้กำหนดเส้นสมมุตินะ เส้นนี้ทางนี้สเปนไปทางนี้โปรตุเกสให้มาซีกนี้อะไรเงี้ยเอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันก็เดี๋ยวค่อยไปเรียนม.6 นะครับก็เลยมีการแบ่งกันนั่นแหละว่าเราถึงสงสัยว่าทำไม เกือบทุกประเทศนะครับถ้าไม่นับพวกไกอาน่าเฟรนช์เกียนาอะไรนะฮะทุกประเทศของอเมริกาใต้เนี่ยจะเป็นเมืองขึ้นของสเปนหมดแต่จะมีเพียง บราซิลนะครับที่เป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสอันนี้ขอให้รู้ไว้นะฮะ ว่ามันเป็นอย่างนี้มันมีการกำหนดเส้นสมมุติกันอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยการที่พวกคนยุโรปนะครับโดยเฉพาะสเปนเนี่ยไปใช้งานชาว อินเดียนนะครับหนักหนาสาหัสเหลือเกินในการทำไร่ทำนาตามใจเขาเนี่ยทำให้ชาวอินเดียนหลายคนหลายจำนวนนะครับตายลงนะฮะ แล้วพวกยุโรปก็เลย พวกนี้มันร่างกายอ่อนแอเกินไปอะไรเงี้ยใช้งานหนักตายเยอะ ควรจะหาพวกที่แข็งแรงเข้ามาทำงานให้มันบึกบึนถึกๆหน่อยนะฮะ เพราะนั้นจึงมีการนำทาสจากทวีปแอฟริกาซึ่งตอนนั้นก็ยุโรปเขาก็ไปยึดได้ซะเยอะแล้วล่ะครับจับมาเป็นทาสแล้วก็เข้ามาทำงานอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะครับจึงเป็นที่มาว่าทำไมเนี่ย ทวีปอเมริกาใต้ถึงมีคนสีผิวนะครับผิวดำๆหน่อยด้วยนะครับเพราะว่า อินเดียนอาจจะไม่ได้ดำสุดๆขนาดนั้นนะครับถ้าเป็นอินเดียนพื้นเมืองจะออกคล้ำแต่ไม่ถึงขั้นดำเหมือนแอฟริกาแต่ทุกวันนี้ก็ผสมปนเปกันไปแล้วนะฮะ เป็นเมืองขึ้นมา 300-400 ปีนะครับประมาณนั้นง่ายๆนะครับกะเอาก็ประมาณช่วงประมาณปี 1800 กว่าๆเนี่ย เริ่มแล้วนะฮะในที่สุดก็มีการ สู้เพื่อเอกราชนะครับก็จะมีฮีโร่อยู่2คนที่เราควรรู้จักไว้นะฮะแต่อาจจะจำชื่อได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่เป็นไร คนแรกก็ซิโมนโบลิวานะครับ จะเป็นฮีโร่ที่แบบช่วยกอบกู้ทางตอนเหนือนะครับซีกเหนือ เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อของเขาจึงได้รับเกียรติให้มาตั้งชื่อเป็นประเทศประเทศหนึ่งในอเมริกาใต้นะครับก็คือประเทศโบลิเวียนั่นเองนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือซานมาร์ตินนะครับอันนี้เขาเป็นคนอาร์เจนนะครับซึ่งก็จะเป็นการกอบกู้เอกราชทางใต้นะครับ สองคนนี้ก็เคยมาพบปะมาเจอกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ช่วยเหลือกันนะครับเขาแบบว่ามีการ เหมือนคุยกันว่าจะช่วยกันไหมแต่สุดท้ายมีการมันก็ไม่ได้ช่วยกันนะครับเป็น one man show ก็ทำให้ ถือว่าขาดความเป็นเอกภาพนะครับไม่เป็นหนึ่งเดียวกันสักเท่าไหร่สุดท้ายก็คือ แม้ว่าจะได้เอกราชแต่ว่า คือมันก็ช้าไปหน่อยนะถ้าร่วมมือกันอาจจะเร็วกว่านี้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะนี่คือจุดหนึ่งของอเมริกาใต้ นะครับในขณะที่บราซิลเนี่ย ประชากร2ใน3นี่ก็เป็นทาสเชื้อสายแอฟริกันนะครับที่มีเอามาเป็นแรงงานนะครับเพราะว่าเขาจะมาทำฝ้ายทำยาสูบแล้วก็ บราซิลเนี่ยคืออย่างที่รู้กันว่าเป็นประเทศเดียวที่เป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีเรื่องแบบว่างงๆนะครับคือ โปรตุเกสเนี่ยกษัตริย์เขาก็แบบมีลูกชายอย่างเงี้ย ก็แน่นอนครับว่าลูกชายของกษัตริย์โปรตุเกสต่อไปก็จะต้องขึ้นมาเป็นกษัตริย์ใช่ไหมครับ ก็ครูก็สมมติง่ายๆว่าสมมติเรามีลูกเนี้ยเราก็อยากให้ลูกเรา ไปฝึกงานก่อนอะไหนๆก็ต่อไปก็ได้เป็นกษัตริย์โปรตุเกสอยู่แล้วทีนี้เราก็ต้องหาที่ฝึกงานให้ลูกเราฝึกเป็นกษัตริย์ไงเพื่อความแบบ แน่นอนหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าบราซิลเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยกษัตริย์โปรตุเกสก็ส่งลูกชายเนี่ยไปเป็นกษัตริย์อยู่ที่บราซิลนะไปประทับอยู่ที่นั่นเป็นเจ้าชายแห่งบราซิล แต่ไม่รู้ยังไงเหมือนกันไม่รู้ว่าลูกเบื่อพ่อหรือว่าลูกอยากหนีออกจากบ้านหรือเปล่าก็อยู่ดีโอรสของกษัตริย์โปรตุเกสที่ถูกส่งไปอยู่บราซิลก็แบบพ่อ ขอประกาศเอกราชแล้วนะต่อไปนี้บราซิลจะประกาศเอกราชจากโปรตุเกส ขอประกาศเอกราชแยกตัวจากพ่ออ้าวพ่อก็งงเลยครับทำอะไรก็ไม่ได้งงๆนะครับกลายเป็นว่าบราซิลก็เลยมีกษัตริย์พระองค์แรกที่เป็นลูกของกษัตริย์โปรตุเกสนั่นแหละนะครับ แต่ว่าบราซิลเขาก็เคยมีกษัตริย์แค่2พระองค์เพราะว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนระบอบอีกก็ไม่มีกษัตริย์และก็เป็นประธานาธิบดีอะไรไปจนถึงปัจจุบันนะครับ ถ้าทางซ้ายล่างที่เป็นแผนที่เห็นไหมครับ สีเขียวจะเป็นเขตที่โปรตุเกสยึดสีแดงจะเป็นเขตของบราซิล นะครับส่วนล่างๆก็อาจจะเป็นพวกอิสระอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ยก็ พอประมาณช่วง 1,800 กว่าๆเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าสีมันจะเริ่มเปลี่ยนเริ่มอะไรละ สีแดงจะเริ่มเห็นไหมครับสีน้ำเงินเนี่ยอาร์เจนตินาประกาศเอกราชแล้ว เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่อยๆแดงกับเขียวจะเริ่มน้อยลงเนี่ยครับปารากวัยอะไรเงี้ยเริ่มประกาศเอกราช นะครับ ไปเรื่อยนะครับ จะพีคสุดก็ช่วง 1,800 กว่าๆที่ว่าเรียบร้อยแทบจะประกาศเอกราชได้ครบเกือบหมดนะฮะ ส่วนสีเขียวที่เป็น โปรตุเกสยึดไว้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นบราซิลไปเลยนะครับเพราะว่ากษัตริย์ลูกของกษัตริย์โปรตุเกสนั่นแหละมาประกาศเอกราชซะงั้น นะครับมันก็จะเดินเรื่องไปจนถึงปี 2000 นั่นแหละ 2,000 กว่าๆที่เราใช้ชีวิตกันทุกวันเนี้ย เอาง่ายๆเดี๋ยวก็ประกาศเอกราชแล้วก็จะกลายเป็นประเทศที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นั่นแหละนะครับ มาครูจะสอนอ่านให้ฟังนะฮะว่าอ่านว่าอะไรอันนี้คือปัจจุบันแล้วนะฮะ เวเนซุเอลานะฮะอันนี้ฉายาเขาประเทศนางงามนะฮะเพราะว่าเขาได้รับรางวัลบ่อยมากมิสยูนิเวิร์สอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกายอานานะครับอันนี้เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับ ซูรินาเมอันนี้เมืองขึ้นของเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับ เฟรนช์เกรียนาอ๋อ French มันบอกอยู่แล้วว่าเป็น French นะฮะก็คือเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสนะฮะ บราซิลนะครับเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาใต้นะครับขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ อันนี้นี่ครับปารักไวครูจะสอนให้นะครับ อย่างคำลงท้ายนะครับภาษาไทยอ่านว่าไวนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูภาษาอังกฤษนี่ ปารานะครับ P A R A โอเคตรงนี้เข้าใจได้ปารักแต่ให้ดูคำลงท้ายนะครับ G U A Y นะครับ ปาราแล้ว G U A Y G U นะครับกู A Y I นะครับนักเรียนลองพูดกูกับ I เร็วๆนะครับก็จะออกเป็นกู I นะครับออกคล้ายๆวอลแหวนนะครับเพราะนั้น อย่าอ่านไวนะฮะเพื่อความเท่นะฮะเราต้องปารักกูไอนะครับกูกับ I นะครับปารักกูไอนะครับ เฮ้ยจะมาทำอะไรกันเนี่ยจะมาพูดอะไรกันเนี่ยงงนะฮะ เหมือนกันนะครับอุรุกวัยก็อุรุกกุไอนะครับ หมู่เกาะฟอกแลนด์นะฮะหมู่เกาะฟอกแลนด์จะเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับ อาร์เจนตินานะครับอ่านตามครูนะครับแล้วก็สู้ๆชิลี โบลิเวีย เปรู เอกวาดอร์นะครับโอ้โหโคลอมเบีย โคลอมเบียจะฉายาว่าโคเคนนะครับแหมทีมฟุตบอลเนี่ยเราไปตั้งฉายาให้เขาว่าโคเคนอาจจะมีคดียาเสพติดโคเคนเยอะ นะครับเอกวาดอร์ก็ฉายากล้วยหอมนะครับ แล้วก็อะไรกันอาร์เจนตินาฟ้าขาว บราซิลก็ แซมบ้าบราซิลนะครับเหมือนว่าเต้นแซมบ้านั่นเองหรือนักเรียนคนไหนจะเรียกบราซิลว่ากาแฟก็แล้วแต่นักเรียนนะฮะส่งออกกาแฟเยอะ นี่คือสถานะในปัจจุบันของประเทศในอเมริกาใต้นะครับ เมืองโบราณในทวีปอเมริกาใต้ที่ถูกกำหนดให้เป็นเขตมรดกของโลกและ1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ก็คือมาชูปิกชูอยู่ประเทศเปรูนั่นเองนะครับโอ้โหเห็นไหม หวังว่าถ้าเรียนแต่งงานมีลูกมีหลานไปก็จะจำคำนี้ได้นะครับ ดินแดนอเมริกาใต้ส่วนใหญ่ตกเป็นอาณานิคมของประเทศใดแน่นอนครับสเปนนะครับ มันจึงเป็นที่มาว่าทำไมนักฟุตบอลของอเมริกาใต้เนี่ยเขา ถึงแบบว่า ไปเล่นบอลอยู่ในสเปนหรือโปรตุเกสซะเยอะเพราะว่าเขาใช้ภาษาสเปนอยู่แล้วนะครับในการสื่อสารเพราะว่าเป็นเมืองขึ้นของสเปนหรือว่าโปรตุเกสมานานนั่นเอง ชนพื้นเมืองจากทวีปใดที่บึกบึนมากแล้วก็ถูกนำเข้าไปเป็นแรงงานทาสนะครับนั่นก็คือทาสจากทวีปแอฟริกานะครับ ประเทศใดในอเมริกาใต้ที่ตกเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสก็คือบราซิลนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตเก่านะครับร่องรอยอารยธรรมของยุคโบราณในทวีปอเมริกาใต้ก็คือ อะไรดี อินคานั่นเองนะครับมายาไม่ใช่นะครับมายาก็เป็นอินเดียนเหมือนกันแต่ว่า มายาเนี่ยจะเป็นอินเดียนในแถบที่ทุกวันนี้เป็นประเทศเม็กซิโกซึ่งเราถือว่าจัดอยู่ในทางอเมริกาเหนือหรืออเมริกากลางซะมากกว่าไม่ใช่อเมริกาใต้ มาลายูนี่ตอบไม่ได้เลยนะครับมาลายูนี่คือข้างล่างของบ้านเรานะครับ เอสกิโมนี่ไม่ควรตอบครับควรจะไปอยู่ซีกโลกเหนือข้างบนนู้นนะครับนักเรียนนี่ก็คือแนวทางการตอบ อันนี้เป็นข้อสอบโอเน็ตม.6 เก่าที่ แม้แต่ในหนังสือเรียนครูก็ยังไม่ค่อยเห็นว่ามันจะมีสอนนะฮะแต่ลองดูนะครับ ชาวอินคาเปรียบหยดเหงื่อแห่งพระอาทิตย์และน้ำตาแห่งพระจันทร์กับโลหะชนิดใดตอบทองคำและเงินนะครับเรียนก็ไปอ่านรายละเอียดเอานะครับ ต่อไป เหตุใดการต่อสู้เพื่อเอกราชของชาวอาณานิคมในอเมริกาใต้จึงเป็นไปด้วยความยากลำบากครูบอกแล้วนะครับว่า พวกเขาประกาศเอกราชโอเคแหละก็ได้เอกราชมาแต่ตอนที่กระบวนการในการไปต่อสู้เนี่ยมัน one man show เกินไปนะเพราะนั้นเนี่ยกลุ่มผู้นำในการต่อสู้ขาดความเป็นเอกภาพนะครับไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่มันเลยได้ช้าไปนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับหน้า144ก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการในด้านต่างๆนะครับ144ย่อหน้าแรกนะครับก็เป็นเรื่องการปกครองก่อนเรามาดูกันว่าเป็นยังไงลำดับความเป็นมานะครับซึ่งเมื่อกี้เราก็เรียนรู้ไปแล้วว่าเมื่อก่อนมีชาวอินเดียนแล้วก็ถูกยึดเป็นเมืองขึ้นแล้วต่อมาก็ประกาศเอกราชเรามาดูว่าหลังประกาศเอกราชจะเป็นยังไงนะฮะ ประเทศส่วนใหญ่ได้รับเอกราชช่วงต้นศตวรรษที่19นะครับตามที่เราคุยกันไปเพราะว่าศตวรรษที่19มันก็คือช่วง1801ถึง1900นั่นเองนะครับเพราะครูบอกแล้วว่าจะได้เอกราชช่วงมัน1800นะครับ แต่หลังจากได้รับเอกราชแล้วประเทศส่วนใหญ่ยังไม่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศเพราะว่าเป็นเมืองขึ้นมานาน300ปีอย่างเงี้ยพอได้เอกราชมาก็เบลอนะฮะเอาไงดีว่ากูไปทางไหนก่อนดีอ้าวทีนี้ ทำให้ประชาชนก็เบลอครับถูกพวกกลุ่มนายทหารนะครับที่เป็น one man show นะฮะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าเผด็จการนั่นแหละนะครับภาษาอังกฤษ ทั่วไปเขาก็เรียกว่า dictator นะครับ dictator ก็แปลว่าแบบพวกผู้นำเผด็จการที่แบบมีอำนาจตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ได้คนเดียวนั่นเองนะฮะแต่ว่าทางภาษาของสเปนอเมริกาใต้เขาก็จะมีชื่อแบบเป็นศัพท์ของเขาก็คือกอดินโยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนที่เราเรียนว่าป่าดงดิบเรียกว่าป่าเซลวาสอะไรเงี้ยของทางเนี้ยเขาก็เรียกพวกเผด็จการว่ากอดินโยนั่นเองนะครับก็จะเป็นกลุ่มนายทหารที่แบบว่ามีอำนาจฉายเดี่ยวซึ่งหลายๆประเทศถ้าเรียนลองไปอ่านดูในวิกิพีเดียหรืออะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่า มีแต่ละประเทศจะมีแบบกอดินโยที่เป็น one man show เนี่ยหลายคนมากมีแบบเรียงลงมาเพียบเลยนะครับ พวกกอดินโยก็จะใช้อำนาจเผด็จการนะครับซึ่งแบบตามใจตามใครตามมันนะฮะเราสบายนะครับ ถึงแม้ว่าประเทศต่างๆจะบอกว่าปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ว่าพวกผู้นำไม่ว่าจะเป็น dictator พวกกอดินโยอะไรเงี้ยก็มักจะใช้อำนาจเด็ดขาดนะครับมีการขัดขวางกระบวนการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ ทั้งการยับยั้งการประชุมนะครับคือหมายถึงว่าเหมือนอาจจะไม่ให้ร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าแบบขัดขวางการใช้กฎหมายที่อาจจะเป็นการลดอำนาจหรือผลประโยชน์ของตัวเองนะครับแล้วก็มักจะมีการประกาศภาวะฉุกเฉินหรือการแบบพวกประกาศรัฐประหารนะครับเพื่อให้อำนาจของทหารเนี่ยแบบว่าคุมไม่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ